กราบสวัสดีครับผม พี่ๆน้าๆเพื่อนๆทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนที่เลย
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ มื้อนี้เฮามาหาหยังเฮามื้อนี้
หากิโปนครับผม
บ่หมู่บ้านหมู่บ้านเอาไปขายจักบาทเมื่อวานนี้
ครับ อันได้สามร้อยครับผม
โอ้ ดีดีดีเยี่ยมเยี่ยม
ครับผม ครับ วันวันนี้จะเอา
มื้อนี้
ห้าสิบตัวครับผม
จะพอเหรือห้าสิบตัว
เขาสั่งครับ ห้าสิบตัวครับ
มันจะพอเหรือ
พอครับมันหาไม่เจอครับหาไม่เจอครับ
ไม่มันจะมีพอหรือเปล่า มันจะมีพอหรือเปล่า มันจะมีพอหรือเปล่า
มันอยู่ในป่าครับผม อยู่ในป่าหา
เออ
เจอตะขาบก็มีครับ
อืมไปเดินทางไปด้วยกันไป ครับบรรยากาศกำลังเดินทางเนาะ อืม หนทางสบายเหลือเกินเนาะหนทางไปของเราเนาะ ยอดไปเลยครับ เส้นทางของปะเราไปครับ อืม สบายจริงๆครับหนทางครับ โอ้ สุดยอดครับ ครับหันหน้ามาเบิ่งกล้องไง
ครับผม
อืม ไปย่างไป เป็นยังไงพาน เจอยังพาน
เจอครับ เจอแล้วครับรูครับรูครับ
อืม รู้แล้วครับอืม
ครับผม
แล้วคุณชอบจกไหมพาน
ตกครับ
อืม ขอให้
ถ้าไม่ตก
ขอให้พานโชคโชคดีโดนตะขาบนะ
รูมันหาย
ให้โดนหัวตะขาบนะพาน
การเมื่อวานในสามตัวมันครับผม
นะ
ส่วนหูหรือพวก
ไหนพาน
ดีครับผม
โอ้ ขุดแต่ละตัวขุดยากไหมพาน ยากไหมขุด
ยากครับผม
ยากแค่ไหนครับ
ขุดขุดไม่เจอก็ไม่ หากไม้มันเยอะครับผม
อืม
หากไม้มันเยอะ กว่าจะได้
ตอนนี้ ตอนนี้เรามา แถวในแถวกอไผ่เนาะพานเนาะ
ก็ไผ่ครับผม
อืม
มันมีอยู่ด่านหนึ่งครับผม
ตรงไหนพาน
เลยเลยไปนิดเดียวครับ
อืม อ่ะ ไปต่อเนาะพานเนาะ
ครับผม
พาน
ครับผม
ขวยยังเป็นอย่างนี้เลยขวยนะ
ครับผม
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันมีพาน
มันมัน
หืม
ตันรูครับผม
โหร มันอยู่ลึกไหมพานอยู่ลึกไหม
ประมาณแขนหนึ่งครับแน่ถึงแล้วครับ
อืม เห็นหรือยัง
ได้แล้วครับ
อืม
เดี๋ยว
มันจะกัดไหมพาน มันกัดไหม มันกัดเป็นไหม
กัดไม่เก็บครับ
นะ
กัดไม่เก็บครับ
โอ้
ครับผม
ครับผมเจออีกแล้วครับ
ไม่พลาดสักตัวเลย
ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามพานด้วยครับ
ไม่ไม่พลาดสักตัวเลยครับว้าไป
อืม ไม่พลาดครับไม่พลาด
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเหรอ
ครับ
มันถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
อืม ไหนโชว์โชว์โชว์